จากนิทานสมัยปู่สมัยย่า บัดนี้โตละครสิออกมาโลดแล่นในรูปแบบของคอนเสิร์ตลำเพลินสามมิติ คณะไทยแลนด์อินคอนเสิร์ต ลำเลืองจำปาสี่ต้น เรื่องเล่าของราชาที่สั่งฆ่าลูกเมีย เพราะหลงเชื่อกลอุบายของคนเลว
มันลักไปเกิดกลัว
คอนเสิร์ตลำเพลินสามมิติ คณะไทยแลนด์อินคอนเสิร์ต เสียงสยามสร้างสรรค์ JKC ขายเด้อ
ใจนายเด้วันนี้ดีหรือให้
โด่งดังมาแล้วทั่วฟ้าเมืองไทย บัดนี้เรื่องเล่าของสาวจันกังโกกสิออกมาสร้างความม่วนซื่นในแบบฉบับลำเลืองต่อก่อนจากคณะพรศักดิ์ส่องแสง
หมอพรศักดิ์เว้าต่อน้องอย่ามองมน ให้ทนอด เหตุการณ์ใน อนาคตอาจสิมีดอกทางแก่
บอกน้องแล้วละ
จันบ่แลทางน้องให้ลองหาสาวคน
ลำเลืองต่อก่อนสาวจันกังโกก
ใหม่
จากคณะพรศักดิ์ส่องแสง เสียงสยามสร้างสรรค์ JKC ขายเด้อ
จันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืม